สื่อสำนักข่าวดังในโซเชียลลาวออกมาเปิดเผยล่าสุดค่ะว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินกีบกับเงินบาทนั้นเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับเงินกีบนั้นทำให้เงินกีบอ่อนค่าลงจากเดิม หกร้อยหกสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง กีบต่อหนึ่งบาท กลายเป็น หกร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดแปด กีบต่อหนึ่งบาทแล้ว ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบเมื่อเปรียบเทียบกับเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงอย่างหนักจากเดิม สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้า กีบ กลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง กีบ ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ โดยมีคนลาวหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ คนแรกใช้ชื่อว่าหลวงชมพูบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดลงไปอยู่ หนึ่งพัน ต่อ สามแสน กีบ แบบนั้นถึงจะเรียกว่าสั่นสะเทือน และอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าสุดสาครค่ะ บอกว่าถ้าเป็นฉัน ฉันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ฉันคงจะอายมากๆเลย ละอายประชาชน แล้วก็ร้องไห้ บริหารแบบนี้คงจะไม่มีอะไรดีขึ้น คนลาวบางคนก็คอมเมนต์ว่าตอนนี้ตระกูลศรีพันดอนอยู่ในกระทรวงเกือบ สามสิบ คนแล้ว เป็นญาติๆกันทั้งหมดเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนที่แสดงออกมาเป็นเพียงแค่รายงานตัวเลขในกระดาษเท่านั้น แต่ข้อมูลการซื้อขายจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย กำลังทำอะไรอยู่ ภาครัฐก็รู้ว่ามีปัญหาแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อยากให้ปรับทัศนคติ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเจอแรงกดดันทุกด้าน สังคมนั้นน่าสงสาร แล้วก็มีคนลาวหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าให้ไปดูเรทที่เขาแลกข้างนอกกันบ้าง ตอนนี้ หนึ่งพัน บาทไป เจ็ดแสน กว่าแล้ว ตอนนี้ลาวถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย ดีดี แล้วก็ยังมีประเด็นจากช่อง บี ซี Channel ด้วยนะคะ บอกว่าเงินกีบลาวเฟ้อ เพราะว่าเงินบาทไทยแข็งค่า โดยมีคนลาวบางคนค่ะ มาคอมเมนต์บอกว่าคนไทยพูดอะไรก็เชื่อ คนลาวเป็นแบบนั้นคือไม่ฉลาด และเป็นการต่อต้านพรรครัฐ และเรื่องเงินบาทเป็นตัวบ่อนทำลายค่าเงินกีบ ถือว่าเป็นการคดโกง ถ้าไปแลกนอกระบบก็ทำให้ค่าเงินบาทพุ่งขึ้นตามความต้องการของคนไทย แสดงว่าเป็นคนขายชาติ นายกลาวก็ประกาศอยู่แล้ว ว่าถ้าอยู่ลาวให้ใช้แต่เงินกีบ เพื่อให้เศรษฐกิจมั่นคง และเพื่อคนทั้งประเทศ อย่าเป็นงูพิษให้คนลาว ต้องคิดถึงพ่อแม่ของตัวเองด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นนะคะว่าตอนนี้ปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบกับเงินบาท ส่งผลกระทบต่อคนลาวอย่างมาก โดยล่าสุดนะคะ ทางด้านสื่อดังก็ได้มีการเปิดเผยการถ่ายทอดสดที่นายกรัฐมนตรีลาว ชี้แจงคำถามของสสที่เสนอให้รัฐบาลออกมาใช้มาตรการฉุกเฉิน เพื่อควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนในระยะสั้นโดยมีคนลาวหลายๆคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ค่ะ คนแรกบอกว่าในมุมมองทั่วๆไป ขอเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาการเงิน คือขั้นแรกธนาคารจะต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเงินฝากสกุลเงินกีบให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ต้องไม่รับเงินฝากเป็นเงินดอลลาร์ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบร้านค้าที่รับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศทั้งหมดทั่วสปป.ลาว แล้วก็จะต้องมีการสกัดกั้นการนำเข้าสินค้าที่ไม่จำเป็นบางประเภท ไม่ให้เข้ามาขายในลาว จะได้ไม่ต้องใช้เงินตราต่างประเทศในการซื้อ และข้อสุดท้ายก็คือสนับสนุนงานการเกษตร ปลูกผักในประเทศ เพราะว่าในลาวมีพื้นที่ผลิตมากมาย และทางภาครัฐจะต้องมีการจัดสรรให้ตามอัตราพื้นที่ที่เพาะปลูก คนลาวบางคนก็บอกว่าจะต้องไปติดตามพวกที่รับแลกเงินตราต่างประเทศนี่แหละ ทำไมค่าเงินที่ธนาคารกลางประกาศมาเป็นอัตราหนึ่ง แล้วพอเวลาไปแลกจริงๆ ถึงไม่เท่ากัน ทำแบบนี้ประชาชนก็แย่หมด บางคนค่ะก็มาคอมเมนต์บอกว่ารถที่จะนำเข้าเนี่ยไม่ใช่มาลดอัตราเงินเฟ้อ ตอนนี้มีรถที่ใช้น้ำมันแทนได้แล้ว ลดการนำเข้าน้ำมันก็ได้ ต้องนำเข้ารถไฟฟ้าน่าจะดีกว่า ลาวจะได้ไม่ต้องใช้เงินตราต่างประเทศในการนำเข้าน้ำมัน และอีกอย่างต้องมีการลดการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็เพิ่มการผลิตภายในประเทศ สุดท้ายการใช้จ่ายเงินภายในประเทศทั้งหมด ควรจะใช้เป็นเงินกีบอย่างเดียว ใครถือเงินตราต่างประเทศจะต้องมาขายให้ธนาคารทั้งหมด จะต้องเริ่มทำเหมือนกันทุกภาคส่วน ทั้งคน ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งภาครัฐ ทุกคนจะต้องเสียสละ แต่ถ้าเกิดนโยบายที่เขียนเอาไว้ แต่เวลาทำไม่สามารถทำได้จริง ก็ไม่รู้จะมีนโยบายไปทำไม แล้วก็มีคนลาวหลายๆคนนะคะ บอกว่าประชุมไปก็ไม่มีปัญหาอะไร พูดไปก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้น ซ้ำร้ายยังเหมือนเดิมซะอีก ประชาชนก็หมดความไว้วางใจแล้ว คนลาวบางคนก็คอมเมนต์ค่ะ บอกว่าต้องมีการกำหนดมาตรการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์ เงินบาท หรือว่าเงินจีน ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนจะต้องมีกฎหมายที่เด็ดขาด บางคอมเมนต์ก็บอกขนาดท่านนายกยังตอบไม่ตรงคำถามเลย เป็นแบบนี้แล้วมาออกกฎหมาย ประชาชนจะทำยังไง ไม่มีความน่าเชื่อถือ คนลาวบางคนก็บอกว่าตอนนี้คนลาวนั้นแทบจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่าได้รับผลกระทบอย่างหนัก ไม่ว่าจะเงินดอลลาร์ เงินบาท หรือแม้แต่เงินหยวน อยากให้ประชาชนคนลาวทุกคนสามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ นี่คือปัญหาเรื่องเงินเฟ้อที่เป็นปัญหาใหญ่ รัฐลาวจะต้องควบคุมแล้วก็ช่วยเหลือประชาชน อยากให้ทบทวนนโยบายที่ผ่านมาว่าได้ดำเนินการและวางกลยุทธ์ถูกต้องหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการกู้เงินของธนาคาร ถ้าเกิดกู้เงินเป็นเงินดอลลาร์หรือว่าเป็นเงินบาท ดอกเบี้ยจะต่ำกว่ากู้เป็นเงินกีบหรือเปล่า และอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ คนอยากกู้เงินจะกู้ได้ที่ไหนบ้าง และอีกประเด็นหนึ่ง รัฐควรจะมีคำสั่งให้พวกร้านค้าแลกเปลี่ยนเงินตรา หยุดดำเนินการได้แล้ว หากรัฐไม่สามารถควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนเงินได้แบบนี้ เพราะว่าตอนนี้พวกร้านค้ารับแลกเงินมีเยอะแยะไปหมด ถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แบบนี้ หมายความว่าภาครัฐเห็นด้วยที่จะให้มีการค้าขายสกุลเงินต่างประเทศ คนที่อยู่ชายแดนเขาก็ข้ามไปซื้อเงินบาทเงินดอลลาร์ที่ประเทศอื่น แล้วก็นำมาขายให้กับคนลาว จริงๆ จะต้องมีการขอใบอนุญาตให้ธนาคารอนุญาตให้ร้านไหนเปิดรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศได้ การใช้เงินตราต่างประเทศในสปป.ลาว ควรจะมีการจำกัดอย่างมีนัยสำคัญ และจะต้องมีการใช้กฎหมายเข้มงวด บางคนก็คอมเมนต์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้ทำให้ประเทศลาวต้องล้มลุกคลุกคลาน สู้ไปจนที่สุดก็คงจะไม่เหลือแผ่นดินลาวแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าที่ผ่านมาพอประชุมเหมือนกับพรรครัฐลาวจะมีมาตรการอะไรออกมามากมาย แต่ว่ามาตรการที่ออกมาก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้จริง ประชุมก่อนหน้านี้บอกว่ามีมาตรการที่เข้มงวด แต่พอถึงเวลาไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าท่านครับ ตอนนี้เงินบาทถ้าเกิดจะไปแลกไม่ใช่หกร้อยกว่าตามที่แจ้งนะ เป็นเจ็ดร้อยสี่สิบไปแล้ว คนลาวบางคนก็คอมเมนต์ค่ะ บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีทราบไหมว่าทฤษฎีการควบคุมตัวเอง การกำหนดตนเอง การให้อำนาจตนเอง และการควบคุมตนเองนั้นใช้ไม่ได้ เพราะว่าประชาชนต้องการจะให้ผ่อนคลายมาตรการ หรือว่ามีกฎหมายในการแลกเปลี่ยนเงินให้ถูกต้อง เป็นแบบเคร่งครัดและศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ว่ามีนโยบายมาแต่ไม่สามารถใช้ได้จริง เงินก็จะไหลออกไปนอกประเทศหมดครับคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าตอนนี้ชีวิตบอกได้เลยว่าต้องพึ่งตัวเอง ปกป้องตัวเอง หาเช้ากินค่ำ ไปพึ่งภาครัฐหรือว่าพึ่งนโยบายอะไรคงจะไม่ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำยังไงก็คงจะยาก เพราะว่าประเทศลาวของเราไม่ได้สามารถผลิตสินค้าอะไรได้เอง โรงงานต่างๆที่อยู่ในสปป.ลาว ก็เป็นของนายทุน ชาวเวียดนาม ชาวจีน พวกเขาขายทรัพยากรของเราไปหมดแล้ว ทรัพย์สินแร่ธาตุต่างๆ สปป.ลาวก็ได้ขายสัมปทานให้กับนายทุนต่างชาติไปหมดแล้ว คนลาวบางคนก็คอมเมนต์บอกว่าอยากจะถามจริงๆ เวลาแลกเปลี่ยนเงินบาทเนี่ย ไปธนาคารก็บอกว่าไม่มีให้แลก เวลาไปร้านอื่นก็ใช้เรทอีกเรทหนึ่ง อยากจะรู้จริงๆ ทำไมธนาคารไม่มีให้แลก แต่ว่าร้านค้าต่างๆ มีให้แลกแต่ในราคาที่แพงมาก